ชอบเสรีพิสุทธิ์ครับแกทำงานซื่อสัตย์สุจริตครับ ปราบอิทธิพลทำได้ทุกอย่าง ชอบด้วยใจขอให้แกได้เป็นนายกครับ ทหารไม่โอเค
เลือกคนกล้า เลือกคน
ตอบเสรีพิสุทธิ์ครับ ซื่อสัตย์สุจริตจริงใจ เบื่อแล้วห้าปีที่ผ่านมาทหารไม่ทำไรได้เลย ไม่มีใครทำไรประเทศพัฒนาได้เลย ลองเสรีพิสุทธิ์สักที ติดตามมานานแล้วขอให้เป็นนายกครับรักเสรีพิสุทธิ์ครับ
ประเทศไทยไม่เคยสิ้น
ครับผมเห็นมาหลายอย่างครับ ผมอยากให้แกไปนั่งอยู่ในสภาแกว่าแกจะมีแรงขับเคลื่อนประเทศไทยมากเพราะว่าแก คนจริงอะครับแกทำจริงครับครับชอบแกตรงนั้นครับอยากแกเป็นนายอยากให้แกเป็นนายกครับ
ผมชอบท่านเพราะแกเป็นคนจริงนะครับครับ คืออยากให้ท่านลองดูครับสักครั้งครับเป็นนายกครับช่วยปรับเศรษฐกิจของชาวใต้หน่อยครับ
ประชาธิปไตยให้ดำรงคงคู่ฟ้าสถาพร
นายเสรี เป็นคนดีพูดจริงทำจริง เคยเห็นมาแล้วเคยติดตามข่าวมาประจำมีอุดมการณ์ในความคิดที่สูง ชาวพระแสงก็รัก นายเสรี
ทุกบาททุกสตางค์ต้องปราบปรามยาเสพติดพิษร้ายขจัดพวกค้าขายคืนชีวิต
ผมชอบ ท่านเสรีพิสุทธิ์ครับผมอยากให้ท่าน มาปราบโกงท่านพูดชัดตรงไปตรงมาดีผมชอบครับ แล้วก็ ขับไล่เผด็จการให้ออกจาก ระบบของรัฐบาลประเทศไทย ให้ได้เร็วๆนี้นะครับ
หยุดสงครามเสื้อต่างสีที่ร้าวร้อนให้ชื่นสุขเหมือนก่อนตอนที่เรายังรักกัน ประเทศไทยไม่เคยสิ้นคนดี